เสื้อผ้าบ้านนาคำใหญ่เป็นการรวมตัวของช่างที่ชำนาญในการตัดเย็บอยู่แล้ว วัตถุประสงค์เพื่ออยากให้ชุมชนมีรายได้ ส่วนใหญ่เคยทำงานอยู่ที่กรุงเทพ ภายหลังได้กลับมายังภูมิลำเนาของตนเอง แล้วก็รับงานจากกรุงเทพมาทำ เลยเกิดแนวคิดว่าอยากทำกันเอง จึงเกิดเป็นการรวมตัวกันตั้งและก็ขึ้นทะเบียนกลุ่ม แต่เนื่องจากเป็นเพียงชาวบ้านไม่ได้เก่งการตลาด จึงมีการนำเข้าโอทอปเสื้อผ้าประเภทหลักๆที่ส่งออกขายคือ ทำเสื้อแจ็คเก็ตสูท เสื้อซาฟารี ชิ้นงานดีไซน์สไตล์ของผู้ใหญ่ กางเกงก็จะมีกางเกงสแล็ค ของผู้หญิงจะมีกระโปรง เสื้อสูท ของผู้ชายก็จะมีแจ็คเก็ตแขนยาว และเสื้อซาฟารี เสื้อผ้าของที่นี่จะเน้นกลุ่มผู้ใหญ่เป็นหลัก ผ้าที่ใช้สั่งจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน มีผ้าฝ้าย ผ้าไหม ให้เลือกหลากหลายดีไซน์ เสื้อจะมีตั้งแต่ไซส์ S M L XL กางเกงจะมีไซส์ตั้งแต่ 26-37 นิ้ว เนื้อผ้าสวมใส่สบายสไตล์นาคำใหญ่ หรูหราราคาถูกแต่ดูดีมีสไตล์ เสื้อผ้าบ้านนาคำใหญ่ หรูหราราคาถูกแต่ดูดีมีสไตล์